ฮัลโหลครับขอเสริมนิดนึงนะครับเอ่อด้านการ present นะครับ คือพอดีว่า เอ่อถ้าถ้าเป็นคนที่เป็นบริษัทมานำเสนอจริงๆแล้วเนี่ยเขาว่าอาจจะดู appearance เป็นสำคัญเหมือนกันหมายความว่าก็อยากให้เอ่อทุกคนเอ่อ เวลาถ้าเกิดไม่พูดก็อยากจะให้วางตัวยิ้มหน่อยหรือเอ่ออารมณ์ดีนิดนึงนะครับให้ เอ่อเวลามันมันถือเป็นสิ่งสำคัญนะครับเวลาการนำเสนอครับก็แล้วก็อย่าเวลา เอ่อ present ก็อย่าเอ่อก้มมองข้างล่างมองพื้นนะครับพยายามมองกรรมการให้ทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เอ่ออย่า อย่าใช้โพยเนาะ
อ๋อใช่ก็คือถ้าเกิดว่าออกมาแล้วแล้วเราถือโพยมาใช่ไหมกรรมการเขาอาจจะเฮ้ยอันนี้เขาเขาเข้าใจเรื่องที่เขากำลังจะพูดจริงๆหรือเปล่าทำไมต้องมีโพยมาคือเข้าใจว่ากลัวลืมแต่ว่าเอ่อไม่ต้องไม่ต้องท่องมาก็จะดีมากอะค่ะเหมือนกับว่าเพราะว่าเราทำงานทำงานกันมาเยอะมากแล้วใช่ไหมทุกอย่างมันอยู่ในหัวเราอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อวิธีที่ยืนอย่างเงี้ยค่ะเราคิดว่ามันดีมากแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะเป็นคนพูดอะ เดินขึ้นมาข้างหน้านิดนึงให้เขารู้ว่าตอนนี้เป็นเป็นฉากของเราแล้วนะค่ะแล้วก็ตอนตอนเริ่มกับตอนจบอะค่ะทำได้ดีกว่านี้คิดว่าเราทำน่าจะทำได้ดีกว่านี้ทำให้ capture กรรมการได้ให้เขาแบบอุ๊ยเฮ้ยโครงการนี้น่าสนใจจังเลยอยากฟังอย่างเงี้ยค่ะเนาะ
ขอแนะนำอีกนิดนึงนะครับเอ่อเรื่องการพูดอยากให้ให้ดูมีน้ำเสียงความมั่นใจแล้วก็พลังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมันทำให้มันจะ impact กับคนที่เป็นคนฟังได้เยอะมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเอ่อ ผมคิดว่านะครับว่าไม่ควรจะจำโพยให้มันให้มันตรงบทมากคือให้เรารู้แค่เอ่อภาพ point point พอเป็นเป็นเป็นแบบประเด็นประเด็นพอให้เราพูดมาดีกว่า เพราะมันจะทำให้เรา พูดได้ต่อเนื่องมากกว่าได้มากได้กว่าครับ
ค่ะ
เก้าเก้า โทษทีครับพอดีตอนแรกไม่รู้ว่าทำอะไรเลย ยังไม่ได้ตกผลึก ก็ก็ คือคือของทีมเราปัญหาสำคัญที่สุดก็คือทำอะไรนะฮะเพราะว่ายิ่งยิ่งฟังยิ่งอินนะครับยิ่งชอบทีมนี้มาก แต่ว่าเราไม่เสนอออกมาเลยว่าเราเราทำอะไรได้ นะครับ ก็คือเรามีเวลาประมาณเท่าไหร่ครับห้านาทีใช่ไหมห้านาทีใช่ไหมปัญหาสิบห้าวิก็พอแล้วฮะ
ห้านาที
เมื่อกี้เราปัญหาเราพูดเป็นนาทีนานนานมากเลยแต่ว่าใครๆก็รู้อยู่แล้ว เหมือนที่ทุกคนแนะนำอย่างกราฟเราน่าสนใจมากในในมุมมองของพี่นะพี่ไม่เคยเห็นตัวเลขนี้มาก่อน นะครับก็คือน่าสนใจเริ่มต้นในตัวเนี้ยก็คือโครงสร้างอย่างเช่น lead เร็วๆคือปัญหา เข้ามาปุ๊บอยากรู้ว่าโอเควันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรคือปัญหาคืออะไรปัญหาคืออะไรปุ๊บเข้าไปเลยจะแก้ยังไง นะครับจะแก้ไงปุ๊บเราจะแก้ไงคือวิธีการต่างๆที่คุณต้องไปทำแล้วเสร็จแล้วเมื่อกี้ยังไม่ได้มีอาจจะไม่มีใครถามอาจจะช่วยตอบนิดนึงคือจะได้ผลยังไง นะครับเหมือนจะ คำว่าชาวนาศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดคือพี่ชอบแต่ว่าพอมานั่งคิดจริงๆแล้วก็เออมันคืออะไรวะนะครับเราก็ทำไมถึงต้องเป็นศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะครับได้ผลยังไงมันดีกว่าเดิมยังไงดีกว่าเดิมจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับใช้เทคโนโลยีมันดีหรือไม่ดีนะครับลงทุนเท่าไหร่ได้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทำไมต้องเป็นคุณ ก็อยากให้เน้นที่เรื่องจะแก้ยังไงนะฮะแล้วก็ได้ผลยังไงอย่าลืมอย่าอย่าลืมเพราะว่า ยังไงก็ต้องใช้ นะครับ ทีนี้ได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 ้ทำตรงนั้นไว้ไหมฮะเผื่ออยากอยากรู้นิดนึง
อ่าได้ได้ทำได้ทำ
หมายถึงว่าคิดไว้ว่าเออครับ
คิดค่ะ
ลองเล่านิดนิดนึงนะอยากอยากพอดีสนใจโครงการ
และ อ่าขอขอทวนแบบ
ครับ
ขอทวนนิดนึงค่ะ
อ่าอยากอยากรู้ว่าจะได้ได้ผลยังไงครับหมายถึงว่าโครงการเนี้ยครับ
เอาผล
มันเป็นศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดยังไง
ผลก็คือ
ครับผม
ลูกชาวนา ที่เป็นนักศึกษานะคะพวกหนูแล้วก็เครือข่าย กับเยาวชนที่ชาวนาในในพื้นที่เขาเรียนจบแล้วเขาไม่ทิ้งถิ่นฐานไปทำงานที่อื่นแล้วก็กลับมาทำนาถึงแม้ว่าจะไม่ทำนาเต็ม steam ก็ได้เป็นชาวนาวันหยุดก็ได้ค่ะ
โอเค โอเคประมาณเนี้ยครับก็คือโอเคครับ
คือควรใส่เข้ามาอยู่ในสำคัญมาก
เราเราใช้ชื่อชาวนาในศตวรรษที่ยี่สิบสองก็ได้ ไม่ไม่จำเป็นต้องยี่สิบเอ็ด
ค่ะอยากอยากถามนิดนึงค่ะเรื่อง
ชื่อ ชื่อมันชื่อมันเซ็กซี่
ตัวชี้วัดนะคะว่าอะไรคือตัวชี้วัดของความสำเร็จของโปรเจกต์ของเราค่ะ
สำหรับตัวชี้วัดนะคะ อันนี้ มันมันยากมากในการในการจะชี้วัดว่าเขาเขาจะกลับมาไหมหรือไม่ อันนี้อยู่ที่การดำเนินโครงการไปเรื่อยๆ แล้วก็มี มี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 เด็กกลับมา Impact กลับมา ตอนนี้โครงการเรายังยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ แต่แต่เริ่มเปลี่ยนความคิดของเด็กที่เข้าร่วมโครงการละ ตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรก็ก็มาก็มาร่วมเฉยๆ แต่พอเขาได้เข้ากระบวนการปลูกข้าวเตรียมพื้นที่เองทั้งหมด เขารู้สึกผูกพันเอง เพราะว่าเขาเกิดมาแล้วก็เห็นต้นข้าวเลย แต่เขาไม่ได้ลงไปมือลงมือทำเพราะว่าโดนพ่อแม่กีดกันไงคะแต่พอเขาได้ได้ได้มาทำเองเนี่ย เขารักแล้วเขาก็ผูกพันกับข้าวที่เขาปลูก อันนี้ก็ที่ที่ที่โครงการดำเนินมาแล้วก็เล็งเห็น ว่าทัศนคติของเด็กเปลี่ยน จิตใจของเด็กที่มีต่อเกษตรกรเปลี่ยนค่ะ
โอเคค่ะก็ ค่ะก็อย่างอย่างที่ว่าคือเหมือนชอบไอเดียของโครงการนี้มากรู้สึกว่า ideology ของมันคือแนวคิดของมันเนี่ยค่อนข้างใช้ได้เลยน่าสนใจมากๆแต่ว่าพอเวลาที่อันนี้แนะนำนะคะคือว่าเวลาที่เรา present ไปเนี่ยสิ่งที่กรรมการแต่ละคนมองคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่ชัดเจนมากกว่าว่าเอ๊ะแล้วอะไรคือสิ่งที่วัดว่าโอ้มันสำเร็จนะคือ ใช่มันเข้าใจว่ามันเป็นมันเป็นจิตใต้สำนึกมันเป็นเรื่องของความคิดคนมันค่อนข้างจะยากเราต้องใช้เวลานิดนึงแต่เราอาจจะเออไปในมุมของว่าเออจำนวนของคนที่กลับมาเทียบกับก่อนและหลัง before after เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ดูค่อนข้างเป็นมี impact นิดนึงเพราะว่า statistic พวกตัวเลขอะค่ะจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีผลต่อ ต่อเอ่อความคิดของคนแล้วก็ สะท้อนให้เห็นมากๆนะคะก็
พี่เสริมจากที่ฟังที่เราตอบ มีคนสอนพี่ไว้เขาไม่ใช่ใครครับ คนนี้แหละ ห้ามตอบว่าไม่ได้ ยาก ห้าม ห้ามเด็ดขาด ถ้าถ้าเราเราคือจริง ๆ เรารู้ว่าเราจะตอบอะไร เรารู้บอกว่าจากที่เราไปศึกษามาเราไม่เคยมี ตอนนี้เนี่ยพอเราได้ทำเราเปลี่ยนเด็กได้ห้าคนสมมุตินะครับ ต่อไปเราคิดว่าน่าจะได้คำว่าน่าจะมันดีกว่ายากกว่าไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นพี่สอนในเชิงของเวลาเราอยู่ใน present เมื่อกี้เขาก็บอกไปแล้วทำไมต้องเป็นเรา ให้เรามองคนอื่น ถ้าเขารู้สึกว่าเราพูดแล้วเขารู้สึกเออไม่สนใจก็ต้องหาวิธี ประสบการณ์ของพี่เรียกง่าย ๆ ว่าแถตอนเรา present นะครับ ดูคนเลยว่าเขาเป็นยังไง ถ้าเขาดูแล้วไม่อินกับโปรเจกต์ก็เอาความเป็นเราอะเราเป็นลูกชาวนา เรารู้ว่าปัญหามันคืออะไร เราอยากจะทำอะไร เอา insight ของที่เราเป็นจับยัดเข้าไปเนาะ
ขอบคุณค่ะแหมโครงการนี้ได้รับความสนใจมาก ทำได้ดีมากนะคะก็เดี๋ยวเชิญพี่ทอมนอกรอบกับน้องๆนะคะพี่ทอมสนใจพี่ทอมเก่งเรื่องตัวเลขมากพี่ทอมจะมาช่วย <laughs> มัดมือกันเลยขอบคุณค่ะน้องๆค่ะเดี๋ยวอีกสักสองทีมแล้วเราค่อยพักเบรกนะคะทีมต่อไปนะคะเป็นทีมจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานจังหวัดสกลนครนะคะเรามีท่านอาจารย์โคสิตคณบดีมาให้กำลังใจน้อง